โอเคครับก็วันนี้เราอยู่ที่คอนโดร้อยล้านนะครับคือแบบมันก็เป็นของผมเองคือผมว่าแบบภาคภูมิใจมากดูดิครับคือแบบคือกว้างมากครับเดี๋ยวเราเข้ามาในห้องกันเลย เนี่ยครับก็เป็นห้องของผมเองเดี๋ยวเปิดเปิดเปิดเข้ามาก็จะเป็นแบบว่าเนี่ยเป็นเป็นห้องรับแขกครับคือแบบใครใครใครจะเข้ามานั่งนี่ก็ได้โซฟาโคตรนุ่มอะครับมาดูวิวครับ คือคือดูวิววิวนี่เห็นแบบเซ็นทรัลเลยอะเซ็นทรัลคือแบบเป็นห้างใหญ่สุดเลยในอุบลดูดิครับก็เดี๋ยวมาทางนี้นะครับ อันนี้เป็นห้องครัวครับนี่คือผมผมผมต้องติดนี่ไว้เพราะว่าเดี๋ยวผมจะเดินชนมันคือมันใสเกินนะครับ ก็ตรงนี้ก็จะเป็นเราเป็นระเบียงนะครับก็เอาไว้นั่งนั่งเล่นนะครับเดี๋ยวไปดูห้องนอนกันเลยครับผมบอกเลยโคตรเด็ด
อะไรเนี่ย
เนี่ยครับห้องนอนของผม พอเปิดเข้ามาปุ๊บนี่ครับจะพบกับห้องนอนนะครับแอร์เย็นมากมากเนี่ยเตียงเตียงโคตรนุ่มเลยดูดิครับนี่คอนโดผมเอง เนี่ยผมยินดีนำเสนอห้องน้ำมาก ห้องน้ำเปิดไม่ได้ครับแม่งขี้อยู่โอ้โหชิบหายละนี่นะครับจบแล้วไอ้เหี้ย อันนี้อะไร
ไปยี่สิบสี่ไหม
ชั้นสิบสี่ครับก็ เดี๋ยวกูกูก็ถ่ายไปเรื่อยๆดีกว่าถ่ายถ้าช็อตไหนใช้ได้ก็เอามาทำ
อินเสิร์ตบอก
ไม่ว่า
อินเสิร์ตบอก
ก็ถ่ายไปเรื่อยๆถ่ายแบบ ถ่ายตรงตรงไหนห้าก็ก็ก็เอามาทำ
โคตรเท่อะ
ไม่ถ่ายตอนเปิดดีป่ะ
ใจความพันตึ๊ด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 
ถ่ายถ่ายรูป อุ้ยเหี้ย ก็รอประตูเปิดแล้วก็เท่เลยครับ ทำไมทำไมเราประตูเปิด หัวใคร ผมชี้ ฮะ
อันนี้ไม่ใช่ อ่ะมาน้องเขา
กูบอกแล้วถ่ายไปเรื่อยๆเหี้ยถ่ายเกินกูกูว่าอยู่ กูว่าอยู่เอ้าไหนว่าสวนกลาง
อันนี้จริง
พี่เขาพูดอ่ะอันนี้ใช่ไหมครับใช่ไหม ส่วนนี้ก็เป็นของของของพี่เอง คือพี่ก็จ่ายเดือนเดือนหนึ่งส่วนกลางก็ประมาณเกือบหมื่นสระว่ายน้ำครับน้องๆเนี่ยที่เด็ด ที่นี่มีบริการแบบบันบันจี้จัมป์นะครับ ก็จะใช้ใช้เชือกตรงนี้ใช้เชือกตรงนี้ครับผูกเอวผูกเอวแล้วก็เป็นตรงนี้ได้ครับบันจี้จัมป์ใช่ครับของที่นี่พิเศษครับ
นี่นะครับสระว่ายน้ำลึกแปดเมตร ลงไปตาย
เอา มาดูครับมาดูมาดูครับ
มาดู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 
ครับโอ้โหนี่ครับ จิงโจ้น้ำครับทุกคนโอ้โห
สระว่ายน้ำยังกว้างกว่าใจเธอครับ
ถ่ายวิวถ่ายวิวถ่ายวิว
เซ็นทรัล
คอนโดนี้มันเหมาะกับทุกเพศทุกวัย
สรุปกูพัดตกนะ
แล้วก็แบบเหมาะกับ ทุกโรคครับสมมติคนมันโรคซึมเศร้าใช่ไหมเครียดกับการเรียนนะครับเนี่ยสามารถใช้เนี่ยผูกคอตายได้ครับ
โอ้ย
ที่นี่โคตรดีครับผมบอกเลย
เชื่อไหมว่าได้ยินแต่เสียงนก
หนึ่งสองสามสี่ครับตอนนี้เราก็อยู่ที่ดาดดาดฟ้าครับมันเป็นส่วนส่วนกลางของที่นี่นะครับถ้ามองไปนี่คือจะแบบจะเห็นจะเห็นแบบ
เห็นเต็มๆเลยครับโฮมโปร
ไอ้เหี้ย นี่ครับชาวสวนของเราครับอันนี้พาลงที่นี่ครับไปแล้วไปแล้ว มีความผิด เราจะลงไปด้านล่างกันนะครับ
อายุจะไปรอบแรกเหรอ
เดี๋ยวเราจะขึ้นลิฟต์กันนะคะ
นี่นี่
เลือกยังไงก็ได้ เนี่ยครับวิธีชงโอวัลตินนะครับ
เอาร้อนใช่ไหม
อืม
ร้อนแหละ
อุ้ยเหี้ยบอกแล้วบอก
ก็คือทำมันไม่ออก
เฮ้ยเอาใจ
แป๊บหนึ่งน้ำหมด
ติดเหลืองติดเหลืองโอ้โหน้ำหมด
มันอยู่ใส่น้ำ
เอส เอ็ม อาร์ ช็อกโกแลต แล้วใครล้าง
กู
เดี๋ยวเราไปถ่าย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 หน้าปกตอนตรงทางเข้าอ่ะ เขาเรียกอะไรตรงตรงตรงที่เราแลกแลกบัตรอ่ะเออเออเราเราก็จะถ่ายด้านล่างไง
ตรงที่เราไปยืนอ่ะ มันร้อนไหม นี่นะครับคอนโดเพื่อนผม มันก็จะ feel ประมาณนี้แหละดื่มด่ำกาแฟยามเช้า เออช็อกโกแลตนี่หว่า ได้ feel จริงๆเลย เท้าใครเท้าใครมาดูมาดูนะ ดูดูเท้า
เฮ้ยต้องไปดูแมน
เฮ้ยโทรศัพท์หล่นนะไอ้สัส ทำไมแมน
สวีสวี
ทำไมแมน
นี่แหละครับเป็นไงเห็นไหมพวกมึงทึ่งใช่ไหมไอ้เหี้ยโคตรน่าอยู่อ่ะกูบอกเลยเงินสองสามล้านเนี่ย จ่ายไปเลยซื้อที่นี่เชื่อกู แค่นี้แหละ
ไปชมภาพ insert สวยๆของคอนโดครับ
ไหนวะเฮีย
มันส่วนกลางครับตรงแถวๆนี้ก็ รู้สึกบรรยากาศก็จะดีครับสีขาวสีเทาสีดำสีมีทุกสีครับสีเรนโบว์เลย นี่ครับจะเป็นด้าน
มองเขียวมองเดือยมองมองเลย
เฮ้ยเป็นด้านหน้าหน้าโรงแรมครับ
เฮ้ยหมดคอนโดแล้วเนี่ย
เนี่ยครับก็ เดี๋ยวเราก็หมดจากคอนโดเราก็จะไปเซ็นทรัลกันต่อเพราะมันใกล้ก็
มาที่อนาโป